มดต้องนอนไหมคะ ถ้ามดต้องนอนนอนกี่ชั่วโมง
เขาจะนอนแบบเป็นระยะสั้นๆ วันหนึ่งนี่ประมาณ 90 ถึง 100 รอบก็คือนอนทีๆแต่นอนทั้งวัน
90 ถึง 100 ใช่
อยากจะนอนแบบนี้ได้บ้างเลย
<laughs> ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Anter
Anter
วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะคะ เป็นน้องหลามนะนี่ก็วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปตอบคำถาม Q&A นะคะ ที่เราได้เปิดให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาถามกันนะคะ โดยที่เราเนี่ยได้รวบรวมคำถามที่น่าสนใจ และเราคิดว่าเราเนี่ยสามารถที่จะตอบให้กับเพื่อนๆได้นะคะ ก็รวบรวมมาจำนวนหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ช่วงคำถาม Q&A เนี่ย เราก็อยากจะมาอัปเดต Anter ของเราให้ฟังกันหน่อยนะคะ มีทั้งหมด 3 เรื่องด้วยกัน
ครับ
เรื่องแรกก็คือ
ตอนนี้ Anter ของเรานะครับ มีช่องทางการรับชมใหม่ก็คือใน TikTok เรามี TikTok แล้วนะครับ ใครที่มี Account TikTok เล่น TikTok อยู่สามารถเข้าไป Follow กันได้เลยนะครับ ก็ Account ตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลย
ตามมาด้านล่างนี้เลย ค่ะ ซึ่งใน TikTok เนี่ยเราก็จะลงคลิปของมดนะคะ ที่บางคลิปเนี่ยอาจจะไม่ได้มีใน YouTube นะคะ เป็นพวก footage ต่างๆที่เราถ่ายเก็บเอาไว้นะคะ ก็จะเอาไปลงไว้ในนั้น หากเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปตามกันได้นะคะ
ใช่ครับ
เรื่องที่2ก็คือในเรื่องที่มีคน inbox เข้ามาในเพจของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งเราทั้งสองคนเนี่ยก็มีโอกาสตอบบ้างไม่ตอบบ้างนะคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะไม่ตอบเนาะ
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ตอบนะคะ
จริงๆ เพราะว่าเราสองคนคือทำงานประจำด้วยนะครับ แล้วก็ต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ในการคิดคอนเทนต์เกี่ยวกับ Anter แล้วก็ต้องดูแลมดด้วย ดังนั้นก็เลยไม่ค่อยมีเวลาไปตอบคำถามมากนัก
ค่ะ เราก็จะพยายามรวบรวมคำถามที่ทุกคนถามมาจากทุกช่องทางเนี่ยแหละค่ะ มาทำเป็นคลิปแบบถามตอบ Q&A แทนนะคะ ก็ต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องสุดท้าย
เรื่องสุดท้าย
ที่มีคนถามเรามาเยอะมากที่สุดเลยนะคะ
ถามทุกวันเลย อันนี้มี inbox ทุกวัน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้เข้าไปตอบสักที
ก็คือถามว่าเราเนี่ยขายมดไหม ตอนนี้นะคะ
<laughs>
ตอนนี้เราไม่ได้มีมดขายนะคะ เราเลี้ยงอย่างเดียว ส่วนเรื่องอุปกรณ์เนี่ยที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเคยลงไว้แล้วว่าเรามีขายพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงมดนะคะใน Shopee ก็คือทุกคนยังสามารถที่จะไปหาซื้อได้ในช่องทางเดิมของเรานะคะใน Shopee เหมือนเดิม
ใช่ครับ
เราก็ยังขายอยู่นะคะ พวก
อุปกรณ์พื้นฐานนะครับก็จะเป็นหลอดทดลองที่ให้น้ำแล้วก็เป็นรังพื้นฐาน
ใช่ ไปเข้าสู่ช่วงตอบคำถาม Q&A กันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลย
ค่ะ แล้วก็มาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ ที่เราได้เลือกมา ก็คือมดมีอายุขัยเท่าไหร่ครับมดทหารมดงานและนางพญา
อันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ามดในธรรมชาติกับมดที่เราเลี้ยงเนี่ยมันจะมีอายุขัยต่างกันมดในธรรมชาติจะมีอายุยืนกว่าแต่ว่ามดที่เราเลี้ยงเนี่ย
อืม
มันจะถูกลดทอนอายุขัยไปด้วยปัจจัยต่างๆซึ่งมันไม่เหมือนธรรมชาติดังนั้นจะขอตอบเป็นของมดธรรมชาติละกันสำหรับนางพญานะครับจะมีอายุตั้งแต่ 10 ถึง 30 ปีซึ่งค่อนข้างยาวมากเลยส่วนมดงานจะมีอายุตั้งแต่ 1 เดือน จนถึง 1 ปีโดยเฉลี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งแต่ละสายพันธุ์ก็จะแตกต่างกัน ดังนั้นมันจะไม่สามารถตอบเฉพาะเจาะจงได้ แต่ว่าคร่าวๆก็จะประมาณนี้
ค่ะแล้วก็จะมีเรื่องของขนาดที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะถ้าเป็นมดทหารเนี่ยก็อาจจะมีอายุขัยที่ยืนยาวกว่ามดงานนะคะแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะใกล้เคียงกัน
ใช่ครับ
คำถามที่2มดที่เลี้ยงง่ายที่สุดไปจนถึงมดที่ยากที่สุดพร้อมบอกเหตุผล
อืมอันนี้เป็นคำถามที่ค่อนข้างกว้าง
ข้างกว้าง เราขอบอกเป็นเหมือนแบบมดที่
เป็นง่ายที่สุดกับยากที่สุดละกัน
เรายากที่สุดแล้วกัน
ก็สำหรับมดที่เลี้ยงง่ายที่สุด ของพี่คิดว่าน่าจะเป็น
คันไฟ
มดคันไฟใช่
มดคันไฟเลี้ยงง่ายหาง่ายค่ะแล้วก็ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วมาก
ใครที่เคยเลี้ยงจะรู้ดีนะครับถ้าเกิดว่าเลี้ยงมดคันไฟเนี่ยมดคันไฟนี่กินง่ายแล้วก็ขยายพันธุ์เร็ว
อืม แล้วก็
แป๊บๆนี่โอ้โหเป็นร้อยตัวเป็นพันตัวใช้เวลาแป๊บเดียวเอง
ใช่แล้วมัน แล้วอึดมากค่ะนางพญาเขาจะมีความเอาตัวรอดสูงมากถ้าเทียบกับมดชนิดอื่นนะคะ น่าจะเป็นมดคันไฟเนาะ
ใช่
ส่วนมดที่เลี้ยงยากที่สุดเนี่ยมันก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องเงื่อนไขต่างๆในการเลี้ยงเขาค่ะเช่นเหมือนแบบว่าบางสายพันธุ์เนี่ยต้องอยู่ในดินต้องอยู่บนต้นไม้หรืออยู่บนกิ่งไม้ ถ้าที่เราเคยเลี้ยงกันมาเนี่ยน่าจะเป็น
เอ่อ
มดตระกูลนักล่าเนาะ
ไม่ขอระบุสายพันธุ์ละกันแต่ว่าพวกมดตระกูลนักล่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเลี้ยงยากเพราะว่าหนึ่งอย่างแรกเลยคืออาหารอาหารนี่คือ
ค่อนข้างยาก อืม ใช่
ส่วนใหญ่มดนักล่าจะกินอาหารที่ยังไม่ตาย
อืม
ถ้าเกิดว่าอาหารตายแล้วก็จะไม่กิน
ใช่เขาจะมีความแบบมีเงื่อนไขเยอะในการเลี้ยงอะค่ะก็เลยรู้สึกว่ามดตระกูลนักล่าเนี่ยจะเลี้ยงค่อนข้างยาก
อ่า ใช่ครับแล้วก็
อืม
นอกจากนี้ยังมีเรื่องที่อยู่อาศัยที่จะต้องมีความชื้นที่เหมาะสม บางชนิดจะต้องมีดินอย่างมดกระโดดเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีดินก็ไม่สามารถฟอร์มตัวดักแด้ได้ก็ต้องมีดินใส่ในรังเขาด้วยอะไรต่างๆแล้วก็มีเงื่อนไขหลายอย่าง
ใช่ค่ะ คำถามต่อไป อันนี้ขอเรื่องมาเป็น2คำถามแล้วกันแต่ขอตอบคำถามแรกก่อน ถ้ามด2ชนิดมาเจอกันน้องจะสู้กันไหมคะหรือว่าต่างคนต่างอยู่
อืม อันนี้น่าสนใจครับสำหรับมดสองรังไม่ว่าจะเป็นชนิดเดียวกันหรือว่าจะเป็นคนละชนิด
อืม
สู้กันครับเพราะว่ามดมีความ หวงอาณาเขต
ห่วงอาณาเขตมาก เขาจะห่วงอาณาเขตมากค่ะ คือถ้ามีการลุกล้ำกันหรือมีรังที่อยู่ใกล้กันเนี่ยเขาจะเริ่มเปิดวอร์ตีกันทันทีเลยค่ะ เพราะว่ามันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ถึงแม้ว่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันก็ตาม ฉะนั้นก็คืออย่างที่บอกไปจะเป็นคนละพันธุ์หรือสายพันธุ์เดียวกันตีกันแน่นอนไม่มีทางที่จะต่างคนต่างอยู่จะไม่มีเหมือนแบบว่าเดินผ่านเฉียดๆกันจะไม่มีค่ะเขาจะห่วงอาณาเขตก็คือถ้าเห็นเนี่ยใส่อย่างเดียว
จะมีนิดนึงมดบางประเภทจริงๆนะอย่างเช่นมดคันไฟอะไรมันมีโอกาสที่จะพอเจอกันแล้วไปรวมรังกันก็มีนะครับอันนี้แต่เป็นข้อยกเว้นที่มีค่อนข้างน้อย
อัน เป็นข้อยกเว้น ก็คือเขารวมรังกันแต่ว่าจะไม่ตีกันซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคำถามให้กับอีกคำถามหนึ่งนะคะที่ถามว่าอยากรู้ว่ามดคนละแบบสามารถอยู่ด้วยกันได้ไหมเช่นมดแดงกับมดดำก็อย่างที่ตอบไปคำถามแรกนะคะขนาดชนิดเดียวกันเนี่ยก็ยังมีโอกาส ที่จะ
มีโอกาสที่จะกัดกันเลย
ใช่ฉะนั้นก็คือถ้ายิ่งคนละสายพันธุ์แล้วเนี่ยไม่มีโอกาส 100% ค่ะที่จะอยู่ด้วยกัน
ไม่เหลือครับ
ค่ะคำถามต่อไปหามดได้ที่ไหนหรอครับ
หามดได้ที่ไหนอันนี้ต้องบอกก่อนว่าณเวลานี้คือนอกฤดูกาลเนี่ยจะค่อนข้างหายากนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในฤดูกาลเนี่ยจะหาได้ง่ายสถานที่สำหรับคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยนะครับก็คือ
เซเว่น
เซเว่นนะมดมีขายที่เซเว่นใช่ไหม
ใช่ในช่วงกลางคืนไม่ใช่ มันจะบินมาเล่นไฟนะคะเวลาเขาออกมาในช่วงฤดูผสมพันธุ์เนี่ยเขาก็จะบินมาเล่นไฟกันฉะนั้นเซเว่นเนี่ยเหมือนเป็นจุดที่มีแสงสว่างเนี่ยตลอดทั้งวันนะคะมดเขาก็เลยจะชอบบินไปเล่นไฟอยู่ที่หน้าเซเว่นแต่ว่าถ้าจะหาช่วงที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นช่วงกลางคืนอากาศชื้นๆฝนตกปรอยๆหรือว่าช่วงหลังฝนตกเสร็จนะคะแล้วสำหรับในพื้นที่ที่ดีที่สุดจริงๆเนี่ยก็คือจะเป็นใกล้ๆป่าหรือว่าที่ที่ต้นไม้เยอะๆนะคะตรงนี้ก็จะมีมดเยอะแล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์
ใช่ครับวิธีการก็ง่ายๆครับก็คือสมมติว่าบ้านใครอยู่ใกล้ชายป่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือเปิดไฟล่อเอาไว้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพอหลังฝนตกเนี่ยมดมันจะมาตอมไฟ ซึ่งตรงนั้นแหละครับเป็นที่ที่เราจะจับมดได้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้ไม่ใช่ฤดูของมันนะครับก็อาจจะหายากนิดนึง
จริงๆในตอนช่วงนี้ก็ยังพอสามารถหาได้นะคะอาจจะมีมดคันไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วมดน่ะออกบินตลอดทั้งปี
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่านอกฤดูกาลเนี่ยก็อาจจะมีปริมาณน้อยลงแล้วก็ หรืออาจจะมีสายพันธุ์ที่หลากหลายน้อยลง
ใช่ค่ะ คำถามต่อไปปกติมดรังที่ใหญ่ๆเนี่ยถ้านางพญาตายมดที่เหลือจะเป็นยังไงต่อครับ
ถ้าในธรรมชาตินะครับมดที่นางพญาตายลงไม่ว่าด้วยสาเหตุใดๆก็ตาม ตัวมดงานเนี่ยก็จะยังอยู่ต่อไปจนกว่าจะหมดอายุขัย ครับ
แต่ก็จะมีอาการมึนงงอะค่ะในเมื่อเหมือนแบบว่าพอไม่มีนางพญาเนี่ยมันก็จะไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อบางทีเนี่ยก็อาจจะถึงขั้นแบบไม่ออกไปหาอาหารนะคะแล้วก็นอนรอความตายอยู่ในรังเลย
ใช่ครับเหมือนถ้าเกิดว่าแม่ทัพเราไม่มีก็ทหารก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อเนาะ
ฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วในหลายๆสายพันธุ์เนี่ยถ้านางพญาตายเนี่ยก็คือเหมือนเป็นจุดจบของรังนั้นเลยอะค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยงมดก็คือต้องดูแลนางพญาให้ดีที่สุดสังเกตมดเขาจะดูแลนางพญาดีมากเพราะว่ามันเหมือนเป็น ชีวิตของมดงานเลย
ใช่ค่ะ คำถามต่อไปนางพญาเกิดขึ้นได้ยังไงหรอครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่า มดมีวรรณะที่เรียกว่าวรรณะสืบพันธุ์
อืม
ซึ่งเวลามด ขยายพันธุ์มาจนถึงในระดับหนึ่งแล้วรังสมบูรณ์โดยส่วนใหญ่ก็ประมาณปีหนึ่งขึ้นไป
อืม ใช่ค่ะ
สำหรับมดเลี้ยงนะครับ มดก็จะเริ่มผลิตมดที่เรียกว่าวรรณะสืบพันธุ์ขึ้นมามดพวกนี้จะมีปีก
อืม
แล้วก็มีทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมีย
อืม
เมื่อถึงเวลาอย่างเช่นหลังฝนตก มดวรรณสืบพันธุ์เหล่านี้มันก็จะออกไปบินไปตามแสงไฟแล้วก็ไปผสมพันธุ์กัน
ฉะนั้นก็เป็นคำตอบว่าราชินีเนี่ยเกิดมาไงก็คือเกิดมาจากราชินีในรังเดิมนั่นแหละค่ะ มดดูยังไงว่าตัวไหนเป็นนางพญาตัวไหนมดงานตัวไหนมดทหาร
เราแยกเป็น3อย่างก่อน
อืม
ก็คือมีนางพญา นางพญาก็คือมดที่เราจะไปจับกันนี่แหละครับแต่ถ้าเกิดว่ามดที่ปีกหลุดแล้วนางพญาสังเกตได้ง่ายๆก็คือ
อืม อืม จะมีหลังก็คือเหมือนจะสะพายกระเป๋าอยู่ที่หลังค่ะจะเด่นชัดมากก็คือหลังเขา
หลังจะนูน
หลังจะนูนขึ้นมาแล้วก็ถ้าสลัดปีกแล้วเนี่ยก็จะมีรอยเหมือนเป็นรอยแผลบากๆอยู่ที่หลังเล็กๆอะค่ะซึ่งนั่นคือร่องรอยของการสลัดปีกนั่นก็จะหมายความว่ามดตัวนี้คือนางพญานั่นเอง
สำหรับมดงานแล้วก็มดทหารนะครับอันนี้น่าจะแยกไม่ยากก็คือมดงานกับมดทหารเนี่ยจะคล้ายๆกันต่างกันที่ขนาดนิดเดียวโดยมดทหารจะใหญ่กว่า
คำถามต่อไปนะคะ ถ้ารังหนึ่งมี2นางพญาจะเกิดอะไรขึ้น
ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับ2นางพญาเนี่ย เกิดขึ้นได้ในกรณีที่เป็นสายพันธุ์เดียวกันนะต่างสายพันธุ์ไม่ต้องพูดถึงจะเกิดขึ้นได้2กรณีกรณีแรกก็คือเป็นนางพญาบางประเภทอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้นี้ก็คืออย่างมดคันไฟ
อืม
จะสามารถรวมนางพญากันได้อาจจะมีมากกว่า2อาจจะมี3
อืม
4 5บางรังในธรรมชาติที่เขาเคยมีการวิจัยกันเอาไว้นะครับอาจจะมีเป็นหลักร้อยเลยก็คือใน1รังเนี่ยเป็น super colony มีนางพญาเป็นร้อยตัวแล้วก็มดงานเป็นล้าน
ใช่ค่ะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้มีทุกสายพันธุ์นะคะเพียงเป็นแค่บางเฉพาะสายพันธุ์เท่านั้นซึ่งในสายพันธุ์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนิยมมีนางพญาแค่ตัวเดียวในรังในอีกเคสหนึ่งก็คือเป็นเคสที่นางพญาเนี่ยออกไข่ออกมานะคะเป็นนางพญารุ่นต่อไปแต่ว่าเมื่อถึงช่วงเวลาออกผสมพันธุ์เนี่ยนางพญาตัวเนี้ยก็จะบินออกไปสร้างรังของตัวเอง
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับว่าเป็น นางพญารุ่นใหม่มากกว่าเหมือนเป็นลูกของนางพญาตัวเดิม
อืม ใช่ค่ะ
ออกไปสร้างรังใหม่ไม่ได้มีหน้าที่อะไรในรังเดิม
อืม
นะครับ
คำถามต่อไปคืออยากทราบว่าการขยายจำนวนมดระหว่างเลี้ยงกับธรรมชาติปริมาณมันต่างกันมากไหมครับคือดูในสารคดีมันขยายจำนวนเยอะมาก อืม
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าในธรรมชาติเนี่ย มันคือธรรมชาติของมดก็คือมดถูกสร้างมาแบบนั้นเขาก็จะออกลูกออกหลานได้เต็มที่อย่างที่ธรรมชาติได้กำหนดเอาไว้
อืม
แต่ในการที่เราเอามาเลี้ยงเนี่ย คือเราจำลองสภาพในรังเลี้ยงของเราให้มันคล้ายกับธรรมชาติซึ่งแน่นอนว่ามันไม่มีทางเหมือน 100% ดังนั้นมันก็
ใช่ค่ะ
ไม่สามารถทำได้เท่าธรรมชาติ
ในธรรมชาติจะมีอัตราการเติบโตของรังที่เร็วกว่าการเลี้ยงเองอยู่แล้วค่ะในการเลี้ยงเองเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขที่ยิบย่อยลงมาอีกนะคะอย่างเช่น ขนาดของรังนางพญาเนี่ยเขาจะถ้ารู้สึกว่ามันแออัดมากเกินไปเนี่ยก็จะ ลดการออกไข่ลง
หรืออาจจะหยุดไปเลยจนกว่ารังจะมีพื้นที่เยอะขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ ฉะนั้นก็ มีโอกาสที่รังเลี้ยงเนี่ยจะมีขนาดใหญ่เท่ากับรังธรรมชาติแต่คำถามคือ
เราจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร
ใช่ค่ะ
คนที่เคยเลี้ยงรังใหญ่ๆจะรู้ดีนะครับว่าการเลี้ยงมดที่มีปริมาณมดงานเยอะๆนี่คือปัญหาค่อนข้างเยอะ
ใช
นอกจากเรื่องพื้นที่แล้วก็ยังมีเรื่องการรักษาความสะอาดเวลาเราทำความสะอาดรังหรือให้อาหารอะไรต่างๆจริงๆแล้วแนะนำว่าถ้าเกิดอยากเลี้ยงมดเยอะๆเลี้ยงเป็นหลากหลายสายพันธุ์ดีกว่าการเลี้ยงโคโลนีใหญ่ๆซึ่ง
่ ใช่ค่ะ มันใช้การดูแลสูงที่แบบ
ใช่ครับ
สูงมากแล้วก็ต้องใช้ความรับผิดชอบสูงมากนะคะ คำถามต่อไป มดเมล็ดพืชหาได้จากที่ไหนหรือซื้อจากไหนได้บ้างครับ
มดเมล็ดพืชนี่เป็นมดที่ไม่มีในประเทศไทยนะครับ
ใช่ค่ะ
ในไทยเราจะมีแค่มด
มดน้ำหวานกับมดนักล่า
ที่กินน้ำหวานแล้วก็มดที่กินมดนักล่า
มดที่กินแมลงแต่ว่ามดเมล็ดพืชเนี่ยจะไม่มีในไทยนะคะมดที่ไม่มีในไทยเนี่ยจะมีประมาณ 2-3 สายพันธุ์ก็คือ
สองสามประเภทก็คือจะมีมดเมล็ดพืช
มดเมล็ดพืชมด
มดตัดใบไม้ สองแบบนี้ไม่มีในไทยแน่นอน
ใช่ค่ะ คำถามต่อไป อยากเลี้ยงมดแต่ว่าไม่อยากมีแมลงอื่นหรือหนอนนกในบ้านถ้าจะให้โปรตีนเนี่ยสามารถให้อะไรแทนได้บ้าง
จริงๆแล้วทำได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นกรณีนี้แนะนำว่าให้เลี้ยงมดที่กินน้ำหวานเป็นหลักอย่าเลี้ยงมดที่เป็นมดนักล่าหรือมดกินแมลง
ใช่ค่ะเพราะว่ามดนักล่าเนี่ยเขาจะต้องล่าแมลงเองนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่กินแมลงหรือหนอนที่ตายแล้วจะต้องล่าสดๆเองฉะนั้นก็แนะนำให้เป็นเลี้ยงมดน้ำหวานอย่างที่พี่เป้บอกดีกว่าค่ะ
ครับอาหารของมดนะครับถ้าเป็นมดที่กินน้ำหวานเนี่ยอาหารหลักของเขาคือน้ำหวานอยู่แล้วแต่ว่าเราจะต้องให้โปรตีนเสริมซึ่งโปรตีนเนี้ยอาจจะทำมาจาก ไข่แดงต้มซึ่งไม่ต้องใช้แมลงนะครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่าอาจจะเป็นอาหารชนิดอื่นๆซึ่งอันนี้ต้องลองว่า
อืม
มดที่เราเลี้ยงเนี่ย
เขากินไหม
กินอะไรได้บ้างแต่ข้อเสียของวิธีการนี้คือพอมันเป็นอาหารสดแล้วเนี่ย มันก็จะ เสียง่าย
อืม
บูดง่ายเสียง่ายดังนั้นคือให้แล้วต้องคอยเก็บออกมาเวลามดกินเสร็จแล้วนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งเวลาอาหารมันเน่าเสียเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือเชื้อรานะคะซึ่ง
อันตราย
อันตรายต่อมดมากฉะนั้นถ้าให้อาหารสดไปแล้วต้องทำความสะอาดทุกครั้งนะคะ คำถามต่อไป ขอสอบถามว่ามดที่เขาชอบเลี้ยงกันคือจำพวกมดอะไรและอยากสอบถามว่าถ้าเราเลี้ยงมดอยู่แล้วมันเป็นไปได้ไหมที่มดบ้านจะมาบุกรังมดของเราที่เลี้ยงอยู่ เพราะว่าดีกลัวมาก
อันนี้เป็น2คำถามนะ
น่ะ
คำถามแรกก่อน
มดที่เขาชอบเลี้ยงกันที่คนอื่นเนี่ยไม่รู้นะคะ มันแล้วแต่คนมากเลยว่าเราชอบเลี้ยงมดแบบไหนอย่างป่านกับพี่เป้เองเนี่ยก็ยังเลี้ยงชอบไม่เหมือนกันอย่างป่านเนี่ยจะชอบสายมดน้ำหวานจะไม่ชอบมดนักล่า
ใช่ครับ ของพี่นี่ชอบนักสู้
ใช่พี่เป้เขาจะเป็นสายมดนักล่าเลย ซึ่งแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะ
แต่ว่าเอาเป็นว่าส่วนใหญ่ ถ้าเกิดว่าเป็น มือใหม่อยากเลี้ยงแรกๆเนี่ยแนะนำว่าถ้าจับมดอะไรได้ก็
ก็เลี้ยงเถอะ <laughs> คำถามต่อไปมดต้องนอนไหมคะถ้ามดต้องนอนนอนกี่ชั่วโมงเหมือนคนหรือเปล่า
เลี้ยงไปเลยครับ อันนี้คำถามนี้น่าสนใจมากน่าสนใจมาก
ไม่เคยมีใครถามนะ
ไม่คิดว่าจะมีคนถามด้วย
ใช่
จริงๆแล้วนอนนะครับแต่ว่ามดเนี่ย เขาจะนอนแบบเป็นระยะสั้นๆประมาณแบบหลักนาทีเช่น
ใช่
1นาทีหรืออาจจะไม่เกิน10นาทีอย่างเงี้ยนะครับวันหนึ่งนี่ประมาณ90 ถึง 100 รอบก็คือนอนทีๆแต่นอนทั้งวันอยากจะนอนแบบนี้ได้บ้างเลย
90 ถึง 100 ใช่ <laughs> ก็คือข้อสังเกตง่ายก็คือถ้าเราเห็นมดหยุดอยู่นิ่งอะค่ะคือเขาไม่ได้เหม่ออันนั้นแหละค่ะคือเขากำลังนอนอยู่แต่เขาจะนอนเป็นช่วงสั้นๆพอนอนเสร็จปุ๊บเขาก็จะตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองต่อนะคะ แล้วก็คำถามที่ถามต่อมาก็คือถ้าเราเลี้ยงมดอยู่แล้วเนี่ยเรื่องมดบ้าน มันสามารถบุกได้ไหม
อันนี้ ได้ครับอันนี้เป็นเรื่องน่ากลัวของคนเลี้ยงมดเลย เพราะว่าตัวมดที่อยู่ตามบ้านเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกมดคันไฟมดละเอียดซึ่งตัวมันเล็กมากแล้วมันเจาะสำลีเข้ามาได้เลยพวกนี้โหดมากใช้ปริมาณ
ใช่
แล้วมดส่วนใหญ่มดที่เราเลี้ยงเนี่ยครับมันจะอ่อนแอกว่าด้วยทั้งปริมาณแล้วก็ด้วยทั้งอะไรหลายๆอย่างปัจจัย ดังนั้น มันจะอันตรายแล้วก็มีหลายๆคนเคยเจอโอ้โหหายนะครับบอกเลย
ใช่ค่ะรู้กันอีกทีก็คือกินไปไม่รู้กี่หลอดแล้วฉะนั้นก็แนะนำนะคะว่าถ้าสมมติพื้นที่ที่เราใช้เลี้ยงมดเนี่ยก็ควรจะ หล่อน้ำที่ขาตู้หรือว่าเก็บให้มิดชิดนะคะเพื่อไม่ให้มดบ้านเนี่ยบุกมาได้ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Q&A ที่พวกเราได้รวบรวมกันมาหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ
แล้วก็สำหรับใครที่อยากให้มีคลิปแนวๆนี้อีกตอบคำถามแบบนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้เลยถ้าเกิดว่ามีเสียงตอบรับดีเราก็จะทำคลิปแบบนี้ออกมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ
และเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2564 พวกเรา Anter ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยคะ
สวัสดีคร่ับสวัสดีปีใหม่ครับ
ขอให้ใครก็ตามนะคะที่อยากเลี้ยงมดแต่ยังไม่มีมดเนี่ยในปีหน้าก็ขอให้ได้เลี้ยงและสำหรับใครที่มีมดเลี้ยงอยู่แล้วนะคะก็ขอให้มดสุขภาพแข็งแรงมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง
นี่อวยพรงานแต่งหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ค่ะสำหรับวันนี้พวกเรา Anter ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ